สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ช่วงอ่านหนังสือดีๆให้ฟังเสาร์อาทิตย์ 6:30 ครับ เสาร์กับอาทิตย์ 6:30 ผมจะมานั่งอ่านหนังสือที่ผมชอบและผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็น่าจะฟังและมีความสุขด้วย เริ่มต้นด้วยหนังสือธรรมะ แต่ต่อไปอาจจะมีหนังสือหลายๆประเภทที่ผมอ่านเจอ หรือคนเขียนเขาสนใจอยากจะให้ผมอ่าน หรือผมเห็นหนังสือดีๆผมขออนุญาตคนเขียนคนแปลเอามาอ่านให้ฟังเพราะผมคิดว่าการอ่านหนังสือการฟังคนอ่านหนังสือเป็นความสุขชนิดหนึ่ง แล้วเนื่องจากเป็นเสียงอย่างเดียวท่านทำอะไรไปด้วยฟังไปด้วย เช้าเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์สบายๆออกกำลังกายฟังไป จิบกาแฟฟังพร้อมกันไป หรือกำลังทำธุรกิจ ในช่วงเช้า ธุระส่วนตัว ทำอะไรกิจกรรมต่างๆนานาก็ฟังไปได้ด้วยฉะนั้นอ่านหนังสือดีๆให้ฟังโดย Suthichai Live ครับ เช้าวันนี้วันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน ผมอ่านต่อจากสัปดาห์ก่อน คู่มือมนุษย์ครับ คู่มือมนุษย์เล่มนี้ ที่ท่านพุทธทาสภิกขุได้เขียนเอาไว้ ยาว หนามาก แต่ว่าท่านอาจารย์ภิกขุชอ ชุติวันโนได้สรุปเอาไว้อย่าง กระชับและน่าสนใจ วันนี้เป็น ตอนที่ 5 ชั้นของการปฏิบัติศาสนาหรือว่าไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาผมเชื่อว่า หลายๆคนคงได้ยินคำว่าศีลสมาธิและปัญญาวันนี้เรามาฟังดูครับว่าถ้าเราย่อ คำอธิบายของท่านพุทธทาสภิกขุ ไตรสิกขา3เรื่องนี้ศีลสมาธิปัญญาคืออะไร เช้าวันเสาร์สบายๆฟังอย่างมีความสุขนะครับ คู่มือมนุษย์ พุทธทาสภิกขุ ฉบับย่อโดยภิกขุชอชุติวันโน บทที่ 5 ขั้นของการปฏิบัติศาสนาไตรสิกขา วิธีที่จะตัดอุปทานตามหลักพุทธศาสนามี3ชั้น เรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ศีลหมายถึงการประพฤติดีประพฤติถูกตามหลักทั่วๆไป ในอันที่จะไม่ทำตนและคนอื่นให้เดือดร้อน จำแนกเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เป็นต้น รวมใจความก็คือ การปฏิบัติเพื่อความสงบเรียบร้อยปราศจากโทษชั้นต้นๆที่เป็นไปทางกายทางวาจาเกี่ยวกับสังคมและส่วนตัว หรือสิ่งของต่างๆที่จำเป็นแก่การเป็นอยู่ สมาธิได้แก่การบังคับจิตใจของตัวไว้ในสภาพที่จะใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ตามที่ตนต้องการ ลักษณะที่ใจมั่นแน่วแน่หรือสงบบริสุทธิ์ ยังไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงของสมาธิ พระองค์ทรงแสดงลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิของคำอีกคำหนึ่ง ซึ่งสำคัญที่สุด คือคำว่า กัมมนานิโย แปลว่าสมควรแก่การทำการงาน คำนี้เป็นคำสุดท้ายที่ทรงแสดงลักษณะของจิต ที่เป็นสมาธิ ปัญญาหมายถึงการฝึกฝนอบรม ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องและสมบูรณ์ถึงที่สุด ในสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง คนเราตามปกติไม่สามารถรู้อะไรอะไรให้ถูกต้อง ตามที่เป็นจริง คือมักถูกตามที่เข้าใจเอาเอง หรือตามที่สมมุติกัน มันจึงไม่ใช่ตามที่เป็นจริง ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนาจึงมีระเบียบปฏิบัติที่เรียกว่าปัญญาสิกขา ขึ้นอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนสุด สำหรับจะได้ฝึกฝนอบรมให้เกิดความเข้าใจเห็นแจ้งในสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริงโดยสมบูรณ์ คำว่าความเข้าใจกับคำว่าความเห็นแจ้งนั้น ในทางธรรมไม่เป็นอันเดียวกัน ความเข้าใจเป็นเพียงความรู้ ที่เกิดขึ้น โดยอาศัยการคิดคำนวณอนุมาน ตามหลักแห่งเหตุผล ส่วนความเห็นแจ้ง หมายถึงความรู้ที่เกิดขึ้นโดยอาศัยการอบรมบ่มจิต ด้วยการพินิจพิจารณาให้ซึมซาบในสิ่งต่างๆ จนเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายไม่หลงไหลในสิ่งนั้นๆด้วยใจจริง ปัญญาสิกขาตามหลักพุทธศาสนาจึงไม่ได้หมายถึงปัญญาที่เป็นไปตามอำนาจเหตุผล แต่ต้องเป็นการรู้แจ้งเห็นจริงด้วยใจจริงจนฝังแน่น ไม่ลืม การพิจารณาในทางปัญญาตามสิกขาข้อนี้ จึงจำเป็นต้องใช้สิ่งต่างๆ ที่ผ่านมาในชีวิตของเราเองเป็นเครื่องพิจารณาให้เห็นว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ด้วยใจจริง จนเกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านั้น ถ้าเป็นแต่เพียงความเข้าใจจะไม่เบื่อหน่าย ต้องเห็นแจ้งจึงจะเบื่อหน่ายเพราะเป็นของคู่กัน การศึกษาปฏิบัติเบื้องต้น คือศีลสิกขานั้น เป็นการตระเตรียมเบื้องต้นให้มีการเป็นอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมด้วยความผาสุกเป็นพื้นฐาน ความเป็นอยู่ที่ผาสุกจะช่วยให้จิตใจเป็นปกติ เป็นไปพร้อมเพื่อให้เกิดสมาธิ นี่เป็นยอดแห่งอานิสงส์ของศีล บทเรียนขั้นที่สอง คือการสามารถควบคุมจิตให้บำเพ็ญหน้าที่ของมัน ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ในทางศีล มีการประพฤติทางกายวาจาดี ส่วนสมาธิเป็นการประพฤติในทางจิตดี คือไม่มีความผิด ไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีความฟุ้งซ่าน และอยู่ในสภาพที่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ของมัน เรียกว่าเป็นสมาธิ ตามธรรมดาบุคคลจะสามารถทำอะไรได้สำเร็จ ก็ต้องอาศัยกำลังสมาธิทั้งสิ้น แต่สมาธิทำนองนั้น เป็นสมาธิตามธรรมชาติ ส่วนสมาธิในหลักพระพุทธศาสนา หมายถึงสมาธิที่ได้ฝึกให้สูงขึ้นกว่านั้น สมาธิที่เลยระดับของมนุษย์ธรรมดา ท่านเรียกว่าเป็น อุตริมนุสธรรม ชนิดหนึ่ง การได้มาซึ่งสมาธินี้ต้องลงทุนอดทน ศึกษา อบรม และปฏิบัติ เมื่อได้แล้วจะทำให้มีเครื่องมือที่สูงกว่าธรรมดา ฉะนั้นจึงควรสนใจอบรมสมาธิ อย่าถือเป็นของครึพ้นสมัย บทเรียนขั้นที่สามคือปัญญา แต่สมาธิสิกขากับปัญญาสิกขามีความเกี่ยวเนื่องกัน ดังพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามเป็นจริง โดยกิริยาหมายถึงอาการที่จิตประกอบด้วยสมาธิ ในลักษณะที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ ถ้าจิตมีลักษณะเช่นนี้ก็จะรู้สิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริง ความลับมีอยู่ว่า เรื่องที่อยากจะรู้ หรือปัญหาที่อยากจะสาง ตามปกติมันย่อมฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เมื่อเกิดความเดือดร้อนหรือความสงสัย ต้องการจะสางให้ออกมันก็ไม่ออก เพราะจิตในขณะนั้นยังไม่เหมาะสมที่จะสางปัญหา ถ้าผู้ใดเจริญสมาธิที่ถูกต้องคือมีลักษณะที่เรียกว่า กัมมนิโย พร้อมจะปฏิบัติงานทางจิตแล้ว ปัญหาต่างๆที่สะสมอยู่ใต้สำนึกก็จะโพล่งเป็นคำตอบออกมาอย่างไม่มีเหตุผล ในทันทีที่จิตเป็นสมาธิในลักษณะเช่นนี้ ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็ต้องน้อมจิตไปสู่ปัญหาที่กำลังมีอยู่ การพิจารณาด้วยกำลังของสมาธิในลักษณะเช่นนี้เรียกว่าปัญญาสิกขา การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็มีลักษณะที่น้อมจิต ที่เป็นสมาธิดีแล้วไปเพื่อพิจารณาปัญหานี้ ตามหลักพระพุทธศาสนาแสดงความสัมพันธ์ ระหว่างสมาธิกับปัญญาไว้ว่า ต้องมีสมาธิจึงจะมีปัญญา ต้องมีปัญญาจึงจะมีสมาธิ เพราะการที่จะให้เป็นสมาธิยิ่งไปกว่าสมาธิตามธรรมชาติต้องอาศัยปัญญา อย่างน้อยก็ต้องเข้าใจวิธีบังคับจิตให้เป็นสมาธิ ในมรรคมีองค์แปด ยกเอาสัมมาทิฏฐิขึ้นไว้เป็นองค์แรก เพราะการที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตามที่เป็นจริง ต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อน คนที่มีปัญญาย่อมมีสมาธิมากขึ้น เมื่อสมาธิมากขึ้นปัญญาก็ยิ่งมีกำลังมากขึ้นตาม มีอาการส่งเสริมกันและกันดังนี้ เมื่อมีปัญญาจะต้องมีความเห็นแจ้ง และมีผลเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายสลดสังเวช ถอยหลังออกมาจากสิ่งทั้งปวงที่เคยหลงรักหลงยึดถือ การถอยหลังนี้ไม่ใช่เป็นการถอยหลังด้วยกิริยาอาการ แต่หมายถึงการชะงักถอยหลังด้วยจิตใจ โดยเฉพาะเป็นจิตที่อิสระไม่ตกเป็นทาสของสิ่งทั้งปวง เรียกว่าวิมุตติ หมายความว่าหลุดจากการเป็นทาสของสิ่งทั้งปวง ทั้งที่พอใจและไม่พอใจ นี่แสดงว่าหลุดจากการเป็นทาสของสิ่งทั้งปวงได้ด้วยอำนาจของปัญญา ดังพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยศีลหรือด้วยสมาธิ เมื่อหลุดก็จะมีความบริสุทธิ์สะอาดสว่างแจ่มแจ้งและสงบเย็น จงได้กำหนดพิจารณาปัญญาสิกขานี้ให้ดีๆเพราะเป็นเครื่องทำลายอุปทานสี่ ให้หมดสิ้นได้ ข้อปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้คงทนต่อการพิสูจน์ เป็นหลักวิชาอันแท้จริง เหมาะที่ทุกคนจะปฏิบัติ และไม่ค้านเป็นปฏิปักษ์กับศาสนาไหน แต่มีอะไรอะไรมากออกไปกว่าศาสนาอื่นโดยเฉพาะคือการปฏิบัติในทางปัญญา อันเป็นการเปลื้องจิตให้เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง ไม่ผูกพันกับเป็นทาสอยู่ใต้อำนาจของสิ่งทั้งหมด หลักทั้งสามนี้จึงเป็นของสากล หรือเป็นศาสนาสากลใช้ได้แก่คนทุกคนทุกยุคทุกสมัย เพราะชีวิตมีปัญหาความทุกข์อย่างเดียวกันหมด รวมทั้งเทวดามนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นเหตุให้กล่าวได้ว่าโลกทั้งหมดเป็นอันเดียวกัน หรือเป็นชีวิตเดียวกัน เพราะมีปัญหาอย่างเดียวกัน มีสิ่งที่ต้องทำอย่างเดียวกัน คือต้องตัดกิเลส ตัณหาหรืออุปาทานเสียให้ได้ นี่แหละคือความหมายของความเป็นศาสนาสากล คู่มือมนุษย์ พุทธทาสภิกขุ ฉบับย่อโดยภิกขุฉอ ชุติวันโน วันนี้บทที่ 6 คนเราติดอะไร เบญจขันธ์ ที่ตั้งที่ยึดเกาะของอุปาทานคือโลก คำว่าโลกในทางธรรมหมายถึงสิ่งทุกสิ่งที่มีอยู่ นับตั้งแต่พรหมจนถึงเปรต อสุรกาย พุทธศาสนาสอนวิธีดูโลกไว้หลายชั้น เช่นให้ดูด้วยการจำแนกโลกออกเป็นฝ่ายวัตถุ เรียกว่ารูปธรรม กับฝ่ายจิตใจเรียกว่านามธรรม ส่วนที่เป็นนามธรรมยังแยกออกได้เป็นสี่ส่วน นามธรรมสี่ส่วนกับรูปธรรมหนึ่งส่วนรวมกันได้เป็นห้าส่วน เรียกว่าเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้า แปลว่าส่วนที่ประกอบกันขึ้นเป็นโลก คือเป็นสัตว์หรือเป็นคน การดูโลกหมายถึงดูคนโดยเฉพาะ นามธรรมสี่ส่วนจำแนกออกได้ดังนี้ ส่วนที่หนึ่งเรียกว่าเวทนา หมายถึงความรู้สึกสามประการ คือสุขทุกข์และไม่ทุกข์ไม่สุข อันมีประจำอยู่ในคนเป็นปกติ จึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบขึ้นเป็นคน ส่วนที่สองเรียกว่าสัญญา แปลว่ารู้พร้อม เป็นความรู้สึกตัวเหมือนกำลังตื่นอยู่ คือไม่หลับไม่สลบไม่ตาย หรือที่เรียกว่ามีสติสมปฤดี แต่โดยทั่วๆไป มักอธิบายกันว่าเป็นความจำได้หมายรู้ ก็ถูกเหมือนกัน เพราะหมายความว่ายังไม่เมา ไม่สลบ ไม่หลับ ไม่ตาย ดังกล่าวแล้ว ส่วนที่สามเรียกว่าสังขาร มีหลายความหมาย สังขารที่เป็นส่วนหนึ่งของนามธรรมนี้ แปลว่าปรุง ได้แก่กิริยาแห่งการคิดหรือความคิด คำว่าสังขารในที่อื่น หมายถึงบุญกุศลที่ปรุงแต่ง หมายถึงร่างกายหรือโครงร่างที่มีใจครองก็มี แต่มีความหมายตรงกันอยู่ว่าเป็นเครื่องปรุงแต่ง ส่วนที่สี่เรียกว่าวิญญาณ หมายถึงตัวจิต ที่ทำหน้าที่รู้ที่ตา หูจมูก ลิ้น กาย ใจ โลกในพุทธศาสนาท่านจำแนกกันอย่างนี้ ผู้ต้องการเข้าใจโลกควรสนใจเรื่องขันธ์ห้าให้มากตามสมควร ขันธ์ห้าเป็นการยึดเกาะของอุปาทานสี่ การยึดรูปล้วนๆว่าเป็นตัวตน เป็นอุปทานชั้นต่ำที่สุด เช่นเด็กเล็กที่เซไปโดนประตูเจ็บ ต้องตีประตูเสียทีหนึ่ง จึงหายโกรธและหายเจ็บ สำหรับคนโตๆถ้ามีอุปทานในร่างกาย เมื่อเกิดความไม่พอใจย่อมถึงกับทุบตีร่างกายตัวเองได้ การยึดดังนี้จะเรียกว่าเป็นการยึดรวมกลุ่มทั้งห้าส่วนว่าเป็นตัวตนก็ได้ การยึดเวทนา ความรู้ที่เรียกว่าเวทนา มีทางจะถูกยึดเป็นตัวตนได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสุขเวทนา มีคนยึดถือกันมาก เนื่องจากอำนาจของอวิชชาหรืออุปทานบังสิ่งอื่นเสีย ทำให้มองเห็นแต่ความอร่อย ความถูกอกถูกใจว่าเป็นความสุขแล้วยึดถือเป็นตัวตน สิ่งใดที่ตรงกับความต้องการก็รวบเข้ามากอดรัดไว้ด้วยอุปทาน ถ้าไม่ตรงกับความต้องการก็เกลียดชังผลักดันออกไปด้วยอุปทานอีกเช่นกัน เป็นอันว่ารักก็รักด้วยอุปทาน เกลียดก็เกลียดด้วยอุปทาน ความรู้สึกชอบกับความรู้สึกชัง ตามความหมายทางธรรม ถือว่าเป็นทุกข์เท่ากัน การได้กับการเสีย การดีใจกับการเสียใจเหล่านี้เป็นการทำให้จิตเหนื่อยหน่ายเท่ากัน ทำให้เกิดความวนเวียนในความทุกข์เท่ากัน ทั้งหมดนั้นเรียกว่ายึดถือเวทนาเป็นตัวตน เมื่อพิจารณาเห็นการยึดถือเวทนาเป็นตัวตนจนเข้าใจถูกต้อง ก็จะเป็นหนทางทำจิตให้อิสระจากเวทนา ทางปฏิบัติเพื่อบรรลุพระอรหันต์ที่สอนให้พิจารณาเรื่องเวทนาโดยเฉพาะก็มีอยู่มาก และผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะกำหนดเวทนาเป็นวัตถุสำหรับการพิจารณาก็มีมาก สุขเวทนาเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือได้ง่ายกว่าสิ่งใดๆหมด เพราะมันเป็นความมุ่งหมายของสิ่งที่ทุกคนภาคเพียรทำ ถ้าไม่ทำเพราะอำนาจของสุขเวทนา คงจะไม่มีการลงทุนเรียนลงทุนทำการงาน จึงเห็นได้ว่าเรื่องเวทนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ถ้าสามารถควบคุมมันได้จะทำให้จิตใจสูง สามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าธรรมดา แม้แต่ความยุ่งยากต่างๆได้ดีกว่าธรรมดา แม้ความยุ่งยากต่างๆของสังคมเช่นการกระทบกระทั่งกัน ระหว่างประเทศ ระหว่างครึ่งโลก ตลอดจนการกระทำสงครามกัน ก็ล้วนมีมูลมาจากสุขเวทนานี้ทั้งสิ้น ฉะนั้นการรู้จักเวทนาก็คือการรู้จักมูลเหตุอันสำคัญที่ทำให้คนเราตกเป็นทาสของกิเลสหรือความทุกข์ เทวดาก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสุขเวทนาอย่างเดียวกับมนุษย์ แตกต่างกันแต่เป็นเรื่อง ที่ดีกว่า ประณีตกว่าได้อย่างอกอย่างใจกว่าเท่านั้น เพราะอยู่ในขอบเขตของความอร่อยทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เมื่อสูงไป ถึงพรหมก็ยังติดอยู่ในความอร่อยความสุขใจ ของฌานหรือสมาธิ แม้จะไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ก็ยังจัดเป็นเวทนา สำหรับสัตว์ที่ต่ำกว่ามนุษย์ย่อมตกอยู่ใต้อำนาจของเวทนาอย่างไม่เป็นระเบียบ ยิ่งกว่ามนุษย์ลงไปอีกมาก ฉะนั้นการรู้เรื่องเวทนาว่าไม่เป็นตัวตนของเราเลยไม่ควรยึดถือจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆการยึดสัญญาหรือสมปฤดี สัญญาก็มีทางที่ยึดว่าเป็นตัวตนของเราได้ง่ายเหมือนกัน การที่เชื่อว่าเวลาหลับ มีเจตพูดหรืออะไรก็สุดแท้ออกไปจากตัว ทำให้ร่างกายเป็นเหมือนท่อนไม้จึงเป็นเหตุให้ยึดถือสัญญาหรือสมปฤดีว่าเป็นตัวตนได้มากขึ้น พุทธศาสนาจะไม่ยอมรับว่าสัญญาเป็นตัวตน เพราะสัญญาเป็นเพียงสติสมปฤดี หรือความรู้สึกจำได้หมายรู้ ที่สืบเนื่องมาจากการปรุงแต่งตามธรรมชาติ ในคนคนหนึ่งเท่านั้น ถ้าระเบียบแห่งการปรุงแต่งเสียไปสัญญาก็เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ทันที จึงไม่เรียกว่าตัวตน การยึดสังขารได้แก่การยึดความคิดหรือตัวผู้คิดว่าเป็นตัวตน ดังคำของนักปรัชญายุคปัจจุบันคนหนึ่ง มีว่าข้าพเจ้าคิด ข้าพเจ้าจึงมีอยู่ พุทธศาสนาปฏิเสธความคิดหรือตัวจิต ที่คิดว่าไม่ใช่ตัวตน เพราะกิริยาที่คิดว่าไม่ใช่ตัวตน เพราะกิริยาที่คิดนั้นเป็นผลของการปรุง คือของหลายๆอย่างมาปรุงเข้ากัน เป็นการปรุงของธาตุหลายอย่างรวมทั้ง วัตถุธาตุและนามธาตุ มีความคิดจึงเกิดขึ้น ข้อนี้จึงทำให้เห็นชัดว่าสังขารหรือความคิด ไม่ใช่ตัวตน การยึดวิญญาณมีคนบางพวกถือว่า อาการที่เกิดความรู้แจ้งในรูปเป็นต้น ตามวิถีของสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ ในพุทธศาสนาว่า เป็นตัวเจตพูด เป็นตัววิญญาณของตน แล่นจากใจมารับอารมณ์ทางตาเป็นต้น และยึดถือเอาเป็นตัวตน แต่ตามหลักพุทธศาสนาถือว่า ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเอง คือเมื่อรูป และพร้อมทั้งประสาทได้มีการกระทบกัน ก็จะมีการเห็นเกิดขึ้นสำเร็จเป็นการเห็นด้วยตา เรียกว่าจักษุวิญญาณเป็นต้น ตามชื่อของประสาทที่ตั้งแห่งการกระทบ โดยไม่ต้องมีตัวตนที่ไหนอีก เมื่อได้แยกดูทีละส่วนทีละส่วนทั้งห้าส่วน จะเห็นว่าไม่มีส่วนไหนที่เป็นตัวตนดังนี้แล้ว ก็จะถอนความเข้าใจผิดว่าเป็นตัวตนในสิ่งทั้งปวงเสียได้ การรู้จักส่วนทั้งห้าส่วนนี้ คือการรู้จักโลกทั้งหมดว่าไม่ใช่ตัวตนของใคร การรู้จักหมายถึงการรู้แจ้งชนิดที่อาจจะถอนความยึดถือเป็นตัวตนเสียได้ คือไม่เกิดความรักหรือความชัง ในสิ่งทั้งหลาย เพียงแต่ การคิดเอาตามเหตุผล หาถอนตัวตนได้โดยเหตุนี้จึงต้องศึกษาพิจารณาตามหลักสิกขาสามประการ จึงจะถอนการยึดถือเป็นตัวตนในสิ่งทั้งปวงได้ ฉะนั้นหน้าที่สำคัญ อันพึงปฏิบัติในเรื่องเบญจขันธ์อยู่ที่การทำความรู้แจ้งความจริงที่เกิดขึ้น เมื่อรู้แจ้งก็จะเห็นเองว่า ไม่มีส่วนไหนที่เป็นตัวตนที่น่าหลงไหลยึดถือ และอุปทานการยึดถือก็แตกสลายลงเอง ตัณหาทุกชนิดไม่มีทางเกิด ความทุกข์ก็ไม่มี การที่ตามปกติเรามองส่วนห้าส่วนนี้ ไม่ออกตามที่เป็นจริง เพราะได้รับการสั่งสอนอบรมให้เข้าใจว่า ทุกสิ่งเป็นตัวตนมาแต่แรกเกิดทำให้อัตวาทุปาทาน คือการยึดถือว่าตัวตนอันเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิม พอกหนายิ่งขึ้นทุกวัน เมื่อยึดถือว่าตัวตนก็เกิดการเห็นแก่ตัว แล้วมีการประกอบกิจเพื่อประโยชน์ของตัวเป็นการเพิ่มความยึดถือตัวตนหนักขึ้น ถ้าเกิดความฉลาด จนมองเห็นว่านี่เป็นเพียงของหลอกๆก็จะหมดความยึดถือว่าเป็นนายก นายขอเป็นขุนหลวงพระพระยาเป็นสัตว์เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา โดยเห็นว่าเป็นเรื่องที่คนเขาสมมุติขึ้น พูดกันในสังคมเท่านั้น ถ้าเข้าใจเรื่องสมมุติอย่างนี้ก็นับว่าเป็นการเพิกถอนสิ่งหลอกลวงของสังคมได้ ชั้นหนึ่ง เมื่อเราพิจารณาดูร่างกายทั้งหมดของนายก จะพบว่าเป็นที่รวมของรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ การเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นอย่างบัญญัติ เป็นการฉลาดขึ้นมาหน่อย คือไม่หลงในสมมุติ ถ้าจะแยกบัญญัติให้ละเอียดออกไปอีกก็ได้ เช่นรูปกายแยกเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ หรือจะแยกเป็นธาตุคาร์บอน ออกซิเจน ไฮโดรเจน หรืออะไรก็ได้ อย่างนี้เรียกว่าเห็นลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง กลายเป็นเห็นว่าคนไม่มี มีอยู่แต่ธาตุ ร่างกายเป็นรูปธาตุ ส่วนที่เป็นจิตก็เป็นนามธาตุ เมื่อเป็นเช่นนี้ความรู้สึกว่าคนหรืออะไรก็เป็นสิ่งสมมุติ ก็หายไป เพราะอำนาจของการเข้าถึงบัญญัติ เมื่อดูในแง่ปรมัตถ์ที่ลึกลงไปอีก จะปรากฏว่าแม้ธาตุต่างๆดังกล่าวนั้นล้วนมีลักษณะแห่งความว่าง เรียกว่าสุญญตา แปลว่าความเป็นของว่าง หมายถึงความว่างจากตัวตน ความว่างชนิดนี้มีอยู่ทุกแห่ง ในทุกสิ่ง ผู้ใดเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในลักษณะที่เป็นของว่าง ดังนี้แล้ว ความยึดถือหรืออุปาทานย่อมไม่มีทางที่จะเกิดได้ ที่เกิดแล้วก็ไม่มีทางจะเหลืออยู่ได้ มันจะสูญหายละลายไปหมด ปราศจากอุปาทานโดยสิ้นเชิง ไม่มีสัตว์ ไม่มีคน ไม่มีธาตุ ไม่มีขันธ์ ไม่มีอายตนะ ไม่มีอะไรทั้งหมด นี่แหละเป็นความว่าง จากการยึดถือตัวตนจนสิ้นเชิง จนกระทั่งความทุกข์ไม่มีที่เกิด และเกิดไม่ได้ สิ่งต่างๆจะอยู่ในลักษณะที่อำนวยความผาสุกให้เป็นผู้มีจิตใจ อยู่เหนือสิ่งทั้งปวง ไปจนตลอดชีวิต นี่แหละเป็นผลของการรู้แจ้งแทงตลอด ในเรื่องเบญจขันธ์ วันนี้เราจบลงด้วยบทที่ 6 ที่ เกี่ยวข้องกับเบญจขันธ์คนเราติดอะไร เราติดเรายึดอะไรล้วนแต่เป็นความทุกข์ ฉะนั้น บทเมื่อสักครู่ที่ผมอ่านจบจึงเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง ที่จบลงด้วยบอกว่า ความว่าง สุญญตา ความเป็นของว่าง ความว่างจากตัวตน ความว่างชนิดนี้มีอยู่ในทุกสิ่ง บางคนอาจจะบอกมันว่างยังไง มันแปลว่าอะไร ฟังเมื่อสักครู่อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมด และไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดทันที ค่อยๆซึมซาบ แล้วย้อนกลับมาฟังได้ แล้วถ้าท่านฟังแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจเป็นประโยชน์ แชร์กับคนที่ท่านรัก คนที่ท่านรู้จัก คนที่ท่านคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ แชร์ไปเลยครับ Suthichai Live อ่านหนังสือดีๆให้ฟังครับ เสาร์กับอาทิตย์นะครับ 6:30 นทางโซเชียลมีเดียที่ท่านติดตามอยู่นี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม พรุ่งนี้เจอกัน 6:30 นและเราก็จะมาฟังผมอ่านหนังสือให้ การทำให้รู้แจ้งตามวิธีธรรมชาติ วิธีธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องพยายามออกนอกลู่นอกทาง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องมีพิธีรีตอง เอาแบบธรรมชาติรู้แจ้ง น่าสนใจครับ พรุ่งนี้พบกัน 6:30 นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ